ขออาราธนาพระอภิญญาพระปาฏิหาริย์ลาภสักการะของพระฉิมพีจงบังเกิดในจักขุทวารมโนทวารกายทวารแห่งข้าพเจ้าทั้งหลายขอเดชะคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าพระอริยเจ้าทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ นะมะพะทะนะโมพุทธายะอสัมวิสุโรกุสะภุพะสัทธัมวิปิปัสสอุอาปามะจุปะทีมะสังอังกุสังวิภาปุกยปะกังนาเมสิสาธุเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะชาลิติคุณพระฉิมพีเถระผู้เป็นเจ้ามีฤทธาศักดานุภาพเป็นอันมากเหมือนหนึ่งพระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่นั้นลาภสักการะทุกสิ่งทุกอย่างได้มาบังเกิดแด่พระผู้เป็นเจ้าเป็นที่รักแก่เทวดาและมนุษย์ฉันใดก็ดีเดชะคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าคุณพระธรรมขันธ์ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ นะมะพะทะนะโมพุทธายะอะสัมวิสุโรกุสะภุพะสะธัมวิปิปิสะอุอาปามะจุปะทีมะสังอังคูสังวิภาปุกยปะกังนาเมสิสาธุเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะชาลีติคุณพระฉิมพีผู้เป็นเจ้าขอจงมาบังเกิดเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายขอลาภสักการะสิ่งหนึ่งสิ่งใดจงมาบังเกิดแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเหมือนประหนึ่งพระฉิมพีเจ้าเถิด